กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ Like Story กับช่วงนี้ค่ะ Like to Share นั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีเป็นดารานักแสดงสาวสวยค่ะที่ตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสแบบดังมากๆนะคะ
อืม
จากผลงานที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นั่นก็คือละครสามีตีตรานั่นเองนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาถามเขากันว่าทำไมถึงมีผิวหน้าสวยใสกันได้ตลอดเวลาขนาดนี้นะคะ มามาเจอกับพี่จุ๋ย วรัทยากันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆ
สวยจริง
อยู่ใกล้ๆพูดเลยว่าไม่เห็นแม้แต่รูขุมขน
ๆใช่ครับจุ๋ยผิ
เนียนเป๊ะ
อืม
วดีมากจริง
มากเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ
ครับ
ดูหรือเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
ดูพี่พี่ขั้นพีคสุดแล้วเมื่อคืนอ่ะ
มีแต่คนพูดถึง
คือ
ใช่
เฮ้ยแต่บอกว่าเบื้องหลังคือเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆ
เหนื่อยใช่ไหมฮะ
แล้วก็เออนอนน้อยอะค่ะแล้วก็เหมือนต้องใช้พลังกับ
อืม
ครับ
กับกับทุกสิ่งในเรื่องนี้อะค่ะ
อืม แล้วถ่ายละครก็เจอไฟเจอแสงเยอะด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วแบบบางทีแบบตัวเองก็มีรายการของตัวเองเงี้ยค่ะบางทีเลิกตีสองตีสาม
ครับ
ตื่นเช้ามาต้องมามาถ่ายพี่แอนพี่แอนบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าดูเหมือนแบบเธอไม่ได้เลิกตีสามโกหกปะเนี่ยบอกโหพี่แอนอันนี้หนูแบบว่าเต็มที่แล้วจริงๆอะแบบเหนื่อย
อืม
ฮะ
ใช่
มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือว่าจะทักอยู่เหมือนกันว่าแบบบอกเหนื่อย บอกมีงานเยอะมาก แต่ทุกอย่างบนหน้าก็ยังดูแบบสวยใสเด้งเหมือนคนนอนวันละสิบสองชั่วโมง
ใช่ ผิวพรรณยังดีอยู่เลย
ต้องดูแลตัวเองอะ
<laughs> แล้วก็กินอาหารครบห้าหมู่ตลอดเวลา
ต้องดูแลตัวเองจริงๆค่ะเพราะว่าเราอยู่ในวงการนะคะคือเรื่องหน้าตาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องผิวพรรณก็สำคัญคือก่อนหน้านี้ก่อนจะมีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้ดูแลกันมากขนาดนี้เพราะว่าเราก็ต้อง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
อืม
ตามมีตามเกิดนึกออกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่พอว่าเรามีนวัตกรรมแล้วนะคะแล้วตัวเองก็ได้ศึกษาได้ทำธุรกิจแล้วด้วยเนี่ยยิ่งรู้เลยค่ะว่าว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันสำคัญแล้วมันก็สามารถได้ผลจริงๆที่ที่วันนี้มาบอกเลยคือจุ๋ยมีตัวช่วย
ครับ อืม
เพราะว่าจุ๋ยมีธุรกิจของจุ๋ยแล้วจุ๋ยก็เหมือนศึกษามา
อืม
ครับ
และพอได้ผลนะก็เลยมาทำเป็นสินค้าของตัว
อ่า
อ
เองอื
นี่แล้วก็
ม
ม
อยากให้คุณผู้ชมหน้าใสแบบพี่จุ๋ยด้วยเนาะ
ก็ใช้ดีแล้วก็อยากแบบ
ใช่ค่ะ
อยากบอกต่ออ่ะ
บอก
เอื้อเฟื้อ
อยากจะแชร์
ต่อบอกต่อบอกต่อแชร์
ต่ออืม
ครับ
ค่ะซึ่งเอ่อตัวนี้คือ VIVSKIN
นี่
ซึ่งเป็นมาสนะคะซึ่งถ้าเกิดคนเทคนิคก็คือแบบ sleeping mask
ครับ
อืม
อ่าคือเป็นมาสที่ตอนกลางคืนหลับแล้วตื่นมาแล้วหน้าก็จะเด้งเลย
โอ
อ๋
้
อารมณ์แบบนี้
อ
ไม่ต้องล้างออกไม่ต้องเสียเวลาล้างเลยเนาะ
คือสมัยก่อนอะเอ่อย้อนกลับไปอะมันจะเป็นมาร์กแบบว่าที่แบบเราทาแล้วเหลือแต่ตาต้องแห้งติดหน้าแล้วต้องล้างออกภายในสิบห้าหรือยี่สิบ
ครับ ใช่
ใช่แล้วพูดไม่ได้
นาที
พูดไม่ได้หน้า
ด้วยเดี๋ยวหน้า
อ่ะ
ตึง
เหี่ยว
เดี๋ยวหน้าเหี่ยวเพราะว่ามันจะแบบแข็งเอ่อ
ค่ะ
แข็ง
แข็งแข็งแตกๆ
ไปเลยถูกไหม
ใช่
หน่อย
แต่เนี้ยค่ะนวัตกรรมใหม่มาคือมันมีสารที่แบบเอ่อพอบำรุงแล้วเนี่ยสามารถที่จะนอนได้เลยตื่นมาก็ล้างหน้าแล้วก็จะสวยเด้งอ่า
ค่ะ
อืม
อารมณ์แบบ
เหมือนเป็น
อ
นี้ค่ะ
night cream ไปในตัวอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ืม
ใช่ค่ะแต่ว่าพอเป็นตัวมาสแล้วเนี่ยคือเราจะใช้แบบวันเว้นวันหรือว่าอาทิตย์ละสามครั้ง
ครับ
คือถ้าเป็น night cream เนี่ยคือเราก็ต้องใช้ทุกวันถูกไหมคะ
ทุกวันครับ
เพราะว่าอันนั้นก็คือสารสกัดสำหรับการที่รักษาความชุ่มชื้นของผิว
อืม
ครับ
แต่มาส์กเนี่ยเหมือนเป็นตัวกระตุ้นแบบฉับไวอ่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นตัวกระตุ้นสำหรับเอ่อปัญหาผิวของคน
เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเข้มข้นมากใช่ไหมคะ
เข้มข้นมาก จะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เอามาให้เหมือนเป็นวิชาการนิดนึงนะคะจะได้
ครับ
อืม
เข้าใจกัน
นี่
เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยตอบปัญหา สี่ ประการ
ค่ะ
ครับ
สี่ ประการคืออะไร คือจุ๋ยจะตั้งไว้เลยว่าจุ๋ยขอขาวใสเด็ก ถามว่าทุกคนเด็กกว่าจุ๋ยหมดนึกออกปะ
ขาวใสเด็ก
ทำยังไงที่เราจะต้องอยู่ในวงการนี้ได้นาน ทำยังไงที่เราจะ
ครับ
อืม
ทำงานโดยใช้หน้าได้นาน
อ
คือมันก็ต้องเรื่องของความเด็กเด้ง
ืม อืม
แต่ว่าเรื่องของความขาวใสก็จำเป็นสำหรับเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนสีผิวน้ำผึ้ง
ครับ
อืม
อ่าดังนั้นถ้าเกิดเราดูสว่างแล้วผิวใสเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวมันดูสุขภาพดี
ดูน่ามองนะ
ดู
ค่ะ
พี่เนาะครับ
น่ามองหน่อย คือมันเป็นปัญหาของคนไทยเลยนะคะดังนั้นตอบปัญหาผิวเลยก็คือเรื่องของความสว่างกระจ่างใส
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของความขาวใสนั่นเอง
ครับ
แล้วก็มาในเรื่องของการลดริ้วรอย อย่างที่บอกว่าเรื่องของความเด็ก ความหน้าเด้งตลอดเวลา
ค่ะ
ทำยังไงถึงเราจะไม่มีริ้วรอยก่อนวัย ทำยังไงที่เราจะคงสภาพหน้าแบบนี้ไว้ในขณะที่อายุของเราเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ
ครับ
ค่ะ
และเรื่องของรูขุมขนเนี่ยสำคัญสำหรับเอ่อบางคนที่จะต้องแบบใช้พวกเอ่อรองพื้น
อืม
นะ แล้วมันต้องมีแบบถ้ารูขุมขนใหญ่เนี่ยรองพื้นก็ไปอุดตันได้
อืม
หรือว่าถ้าเป็น
ใช่
ค่ะ
ผู้ชายสิวเกิดขึ้นได้ง่าย
อ
ใช่ครับ
ผู้หญิงหน้าไม่น่ามองแล้วนะ
ืม
ถ้ารูขุมขนใหญ่อะ
ใช่
จริง
มันก็จะเป็น
ๆ
ค่ะ
ผิวเป็นเป็นกล้ามเป็นผู้ชายไปเลยนะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะในเรื่องฟื้นฟูบำรุงผิว คือจะบอกว่าโอเคเราดูแลปัญหาต่างๆได้ แต่ถามว่ามันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปฟื้นฟูในส่วนลึกของผิวได้ด้วย เพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอโอเค ผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูได้
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานอนดึกนอนน้อยเนี่ยอ่ะเริ่มละหน้าจะเริ่มโทรมที่ทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยวัน
ใช่
มันเห็นชัดนะ
นี้หน้าฉันโทรมจังเลย
ค่ะ
ค่ะมันก็คือเรื่องของการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเอง
ครับผม
ดังนั้นอ่ะวิฟสกินของจุ๋ยเนี่ยตอบโจทย์ปัญหาทั้งหมดเหล่า
อืม
นี
นี้
อ่ืม
อื ม
แล้วก็ผลการใช้เนี่ยรู้เลยว่าใช้ปุ๊บเนี่ยนะคะ คือจะต้องทาหนาๆมากกว่า night cream ทั่วไปแต่ว่ามันจะซึมซาบได้เร็ว
ครับ
คือหน้าของเราเนี่ยจะจะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ทาอะไร
อืม
เมื่อทาลงไปแล้วพอมันซึมแล้ว ดังนั้น
คือมันจะไม่เหนอะหนะใช่ไหมคะพี่จุ๋ย
นอนไม่หนักหน้าเลย
ก็คือไม่เลอะหมอนด้วยเนาะพี่เนาะ
อืม
ใช่คืออันเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นคนทดลองเองทดลองมากว่า
เพราะมันจะซึมไปเลย ครับ
สี่ห้า เดือน
โอ้โฮ
ถึงจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อ
ครับ
อืม
ว่าเฮ้ย มันใช้แล้วเราแบบตอบโจทย์ชีวิตเรา เพราะเราเองเราก็เหมือนเห็นมาเยอะ ดังนั้นทำไงให้สินค้าของเราเองเนี่ยมันดี
ค่ะ
หรือว่าแตกต่างจากท้องตลาด แล้วเราก็ต้องใช้หน้าตัวเองนี่แหละเป็นตัวทดสอบ
อืม จะทดลองนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ พอทาครั้งแรกไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเนี่ย คือคนที่ถามว่าเอ้ยพี่แล้วมันจะเห็นผลยังไงตื่นมาตื่นเช้าลองล้างดู
อืม
หน้ามันจะนิ่ม มันจะนิ่มกว่าที่เราล้างหน้าด้วยปกติตอนเช้าธรรมดาทั่วไป
คือสัมผัสได้เลยนะพี่นะ
อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ืม
เพราะว่าตอนคืนเนี่ยมันเข้าไปฟื้นฟูเราแล้ว มันไปบำรุงเราแล้วค่ะ แล้วพอแบบเอ่อสักสามครั้งที่ใช้ก็คืออาจจะใช้วันเว้นวันนะนะคะ หรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็แบบสามครั้งอะสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มรู้แล้วว่าสีผิวของเรามีการเปลี่ยนแปลง สว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ
อืม
อ
ริ้วรอยต่างๆ ก็แบืบค่อยๆเลือนเออถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูผิว
ม
แล้วก็จะคงสภาพผิวแบบนี้ไว้ได้ตลอด
นี
อื
อื
่ เห็นไหม
คือทุกวันนี้เราเห็นว่า sleeping mask มีออกมาเยอะ
เยอะ
เยอะ
มากพี่
หลาย
มากเยอะ
จุ๋ย
แบรนด์
มาก
แล้วจริงๆเราควรที่จะเลือกแบบไหนแล้ววิฟสกินเนี่ยมีความแตกต่างยังไงจากผลิตภัณฑ์ต่างๆคะ
เนาะ
นี่เลยค่ะ ดูเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ
เออใช่ใช่ใช
ดูเป็นแบบนักวิ่ทยาศาสตร์จะต้องมี
<laughs> ดูแบบ
ให้ข้อมูลนะอ่า
ป้าย ไม่เออคืออยากให้คุณผู้ชม คือคือตัวจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยจุ๋ยจำได้อยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความภาพชัดเจนนะคะ
ครับ เห็นภาพเนาะ ครับ
อืม
เอาตัวแรกเลยที่ที่สำคัญเลยคือเรารักษาปัญหาต่างๆ ก็จริง แต่ที่ฟื้นฟูบำรุงผิวอะค่ะ
ฮะ
จุ๋ยใส่ตัวสเต็มเซลล์ไปถึงสองตัว
โอ้
คือยี่ห้ออื่นเขาใส่แค่ตัวเดียว เป็นสเต็มเซลล์แบบพืชอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราใส่ถึงสองตัวเป็นจากแอปเปิลกับต้นอาร์แกน
อ
คือมีสเต็มเซลล์
อืม
ืม
ผนึกกำลังอะเข้าไปฟื้นฟูผิว
ช่วยกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการกระชับรูขุมขนอันนี้คือนำเข้ามาเลย เป็นตัว L-Sebum ค่ะ
อ
เป็นสารสกัดืมาจากสวิตเซอร์แลนด์
ม
โอ
ช่วยใน้เรื่องของการกระชับรูขุมขน และสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นสิวจากการอักเสบจะหายด้วย เพราะเราจะมีสารสกัดที่ช่วยในการลดการอักเสบของของสิว แต่ถ้าเป็นฮอร์โมน
อ่า
อืม
อย่างเช่นแบบเราแบบเพิ่งแบบวัยสาวอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอ่าอ่าหรือว่าอาจจะประจำประจำเดือนมาพอดีอันนั้นอาจจะแบบ
อะไรถ้าเรื่องฮอร์โมนอาจจะจะช่วยไม่ได้เพราะว่าเรื่องฮอร์โมนเนี่ยมันมันเกี่ยวจากข้างใน
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอักเสบจากอย่างอื่นๆเนี่ยเราเราช่วยได้ในเรื่องของปัญหาของสิวนะคะ
อืม ครับ
ในเรื่องของสว่างกระจ่างใสนี้จัดเต็มนะ
โอ้โห
<laughs> ใช่ดูดูแล้วแบบเยอะ
ห้าตัวนี้
เป็นตัวที่สำคัญที่จะทำให้ผิวกระจ่างใสกับทุก
จริง
เป็นคนซีเรียสมากเกี่ยวกับเรื่องสว่างกระจ่างใส
ตัว <laughs> โอ้ยพี่
ๆ
จริงๆ
เออ
ถ้าดูในสามีตีตาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจุ๋ยแบบขาวขึ้นจากเรื่อง
อ
ผ่องผ่องมา
อื่นๆทำไม
ื
ก
ขาวขึ้นจากเรื่องอื่นก็คือเราดูแลตัวเองอะค่ะ
ม
ครับ
มันก็ต้อง
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องได้ผลบ้างนะคะ
นะแล้วดูจากส่วนผสมนะ
นี่ ส่วนผสมมี Hento White บี White Nano White Leguphage นี่คือคือสารสกัดที่เออบางยี่ห้ออาจจะเลือกใช้แค่ตัวเดียวแต่คือเราจัดเต็มเป็นห้าตัวนะคะ
ครับ ฮะ
อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแน่นอนมี placenta placenta เนี่ยคือตอนนี้คนเริ่มรู้จักแล้วแต่ของเราเป็น
ใช่
placenta ที่มาจากการสังเคราะห์เป็น bio placenta
อ
อืม
ซึ่งปลอดืภัยไม่ได้มาจากสัตว์ไม่ได้ฆ่าสัตว์มาไม่ได้ไปเอารกใคร
ม
อ่าใช่ครับ
มา นึกออกไหมคะก็สามารถที่จะซึมซาบแล้วก็ดูแลผิวได้เหมือนกันนะคะเลกูเฟตนี่ก็เลกูเอทค่ะเลกูเอทนี่ก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับอืม
โหนี่คือช่วยได้ทุกปัญหาจริงๆนะ
แก้ปัญหา
คือ
พี่
ผิวเกือบครบวงจรอ่ะสำหรับ
คือสิบสารสกัดนี้มาจากทวีปยุโรปอะค่ะคือนั่งอ่าน
ครับ
paper เองนั่งดูสไลด์เองทุกสิ่งทุกอย่างและเลือกให้ตอบปัญหาโจทย์ของผิวของคนไทยบางทีเราไปใช้มาสก์ของญี่ปุ่น
อืม ของยุโรป
เกาหลีของยุโรป
ของฝรั่ง
อืม
ครับ
มันไม่ได้ตอบปัญหาพื้นผิวโดยธรรมชาติของพวกเราคือของคนไทยมันก็แตกต่างอะเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาขาวอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เนาะแล้วอากาศก็ไม่เหมือน
เขาขาวอยู่แล้วแล้วอากาศเขา
เขา
บ้านเรา
ก็ไม่ได้แบบ
ใช่ของเขาจะเหนอะหน่อยเขาจะเหนอะหน่อยเพราะว่าเขาต้องการที่จะดูแลในผิวที่แบบแห้งอ่าเพราะว่าเขา
ใช่ฮะ อ่า
อืมสภาพอากาศของเขา
อยู่ใน สภาพอากาศเขาแต่ของเรานี่ร้อนเปรี้ยงเหงื่อ
ใช่
อืม
แตกใช่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วเราก็ต้องทำอะไรที่มันเหมาะกับคนไทยค่ะใช่
สภาพผิวคนไทยแล้วพี่จุ๋ยเขาก็ลองเองแล้วด้วย
อืม เนาะอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม
เดี๋ยวแล้วเวลาเป็นวิธีใช้วิธีทาค่ะทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ
ง่ายมากเลยค่ะก็คือทาเหมือนครีมถ้าเป็นจุดๆก็จะทาแต้มจุดหน้าผากจมูก
อืม
เอ่อซ้ายขวาแก้มแล้วก็คางค่ะแล้วก็ใหญ่เขาเรียกว่าอะไรหนา
ครับ
เยอะกว่าครีมปกติทั่วไป แล้วพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะมันจะซึมไหมลองปล่อยทิ้ง
อืม
แล้วมันจะซึม
ไว้อะ
อ่ะนี่เรา
ไปเอง
มันซึมไปเอง
มีคลิปมาให้ดูด้วย
ใช่ไหมครับ นี่เป็นพี่จุ๋ยสาธิตเอง
อันนี้ถ่ายมาจาก
อืม
iPhone ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าก็คือเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วนี่คือ
<laughs>
ก็ไม่ได้โกหกด้วยก็คือหน้าจริง
ใช่หน้าจริง
หน้าสด
อืม
ช่วยดูว่าหน้าสดจริงๆ ขนตรงขนตา
เราไม่ได้มีการมีฟิลเตอร์หรือใด
ไม่มีไม่มีเพราะมันเป็นวิดีโอ
ใส่ปริ้ง
ๆอืมมันใส่อะไรไม่ได้อยู่
ไง
ใส่ไม่ได
ใส่ไม่ได้
แล้ว
้นี่นะฮะอืม
ใส่ไม่ได้
แค่นี้เองคือ
อ่าพอเกลี่ย
<laughs>
มัน
ปุ๊บมันก็จะ
ง่ายปะ
อาจจะแบบอ่ะอาจจะต้องใช้เยอะกว่าในครีม
ซึม ปกติหน่อย
ใช่
ทั่วไป
ครับ
ค่ะคือเป็นคนที่เวลาแบบไม่ไม่ทำงานจะไม่แต่งหน้า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยในแต่ละวันเราก็ต้องใช้สารเคมีใช้รองพื้นต่างๆมากมายอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่มันเราเป็นเวลาพักผ่อนอ่ะจุ๋ยก็จะไม่แต่งหน้าเราก็จะเปลือยหน้าเลยแต่ว่าเรามั่นใจได้ว่าว่าสิ่งที่เราดูแลฟื้นฟูมาเนี่ยมันเห็นผลค่ะ
ครับ ก็เป็นการพักหน้าไปนะ ครับอืม
อืมอ่ะไหนๆมาแล้วเราเองอยากใช้แล้วล่ะแต่ว่า
ต้องมี ใช่
ก็อยากจะรู้ว่าเออพี่จุ๋ยจะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นอะไรมาให้เราบ้าง
<laughs>
อืม
ไหม
แน่นอนมาเองขนาดนี้ต้องมีส่วนลดพิเศษอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
สี่สิบ สายแรกนะคะ เป็นคอร์สพิเศษเฉลี่ยกล่องละพันนิดๆอ่าคือเราลดจากราคาเต็มอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ อ่า
แต่ให้แค่ สี่สิบ สายแรก โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง แปดสามสอง ศูนย์แปดห้าห้า ค่ะ
อ
อืมอ่ะย้ำหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์สองแปดสามสองศูนย์แปดห้าห้านะครับอืม
ืม อืมโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋ยมากโหอุตส่าห์มาแนะนำสิ่งดีๆข
โอ้โห มาบอกเคล็ดลับ
<laughs>
องเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก